นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา 2002 เบอร์รี่ค่ะ
ดีไหมคะ 2002
ขอ
คล้าย
เบอร์รี่
อนุญาตเดบิวต์อีกรอบ
ๆ ขอเดบิวต์อีกรอบ
8 คน
เดบิวต์
โอเค
8 คน คล้ายๆแบ็คพิงแต่เป็นแบ็คเพนนะคะช่วงนี้
โอ้ยอย่าเลย <laughs> อย่าบอกคนอื่น
เอาจริงๆ ถ้าเป็น 20 ปีที่แล้วเนี่ย จะไม่มีโอกาสได้เห็นพวกเรายืนอยู่บนเวทีเดียวกันแบบนี้เลยนะ
ใช่ถูกต้อง
เฮ้ย ได้
ได้เหรอ
แต่ว่าแบบ
แต่แบบไม่ใช่ friendly แบบนี้ ใช่ เราก็จะแบบ สะบัดผมเยอะๆนิดนึง
เออ
เพราะว่าเมื่อ 20 ปีที่แล้วเนี่ย เราจะเจอกันตามงานแบบว่า เรียกว่าเป็นงาน PR corporate ละกัน
งาน corporate
อย่างเช่นแบบงานแบบให้โลกเราสวย พวกเรามาช่วยกัน แต่ไม่มีใครช่วยใครเลย ทุกคนต้องเอาตัวเองรอดเท่านั้น
ใช่
ทุกคนต้องอยู่ตรงกลางให้ได้
ปลูกป่า
ปลูกป่าใดๆ
เทป
ใช่ไหม
ผี
เทพผีซีดีเถื่อนใดๆอ่ะ
ซีดีเถื่อน
ไปช่วยกระทืบเทป
<laughs> แต่ยังไงนะวันนี้เรามาอยู่บนเวทีนี้แล้ว
ซึ่ง 20 ปีที่ผ่านมาเหมือนจะนานแต่หน้าเราเหมือนเดิมนะคะ
อ่า
หรือว่าใครคนนี้ไม่เหมือน
ไม่เหมือนเดิม
แต่มีบางคนไม่เหมือนเดิม
เดิม
เราอ่ะเป็นคนที่
หรือเปล่า
หน้าเปลี่ยนตลอดอยู่แล้วเลย
ว่า เราต้องเข้าข้างเพื่อน
ดีใจที่ทุกคนจำหน้าได้ขอบคุณมากจริงๆนะคะ
ไหว้สวย
หน้าใหม่เฉยเลยกว่า
แม่ชอบเพลงไหนของพวกเรา
เพลงไหนเพลงไหน
เนี่ยเดี๋ยวเราดีกว่าเราชอบเพลงอัลบั้มแรกแบบเด้ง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 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ใช่
เออ เออ
อัลบั้มแรก
อัลบั้มที่5แล้วค่ะ อีกแป๊บหนึ่งจะเลิกออกแล้ว
อุ๊บ sorry ห้าแล้วเหรอคะตอนนี้
เอาจริงๆนะแต่จริงๆนะ ไม่ว่าจะอัลบั้มไหนก็ตาม แต่เราอะมองเห็นว่า Girly Berry อะเขามีสไตล์เฉพาะตัวมากๆ เป็นเอกลักษณ์สุดๆมีความพริ้วไหวของร่างกาย
โอ้ใช่
มีความ back bend ที่บางคนอ่อน บางคนแข็งและไม่เท่ากัน
แต่มันเป็นเสน่ห์
ก็คือจะบอกว่าเราเต้นไม่เหมือนกัน
แต่เขามีเสน่ห์
แต่มันเป็นเสน่ห์
เขาพูดแบบสุภาพ
นะคะ แต่มันเป็นเสน่ห์อ่ะ
แต่จะบอกว่าตอนที่เราแบบรู้ว่าเราจะต้องมาแบบขึ้นเวทีเดียวกัน แอบมีกังวลว่าเอ้ยแล้วเราจะซ้อมเต้นเราจะเต้นพร้อมไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือกลัวพวกเราแหละถูกปะ
พี่ๆเขาใช่ใช่
น่ากังวลกันมาก
แต่เราจะบอกว่า1 เดือน2 เดือนที่เราอยู่ด้วยกันมา
ใช่
ตอนนี้หายใจยังพร้อม
นี่
ใช่เอาใช่ใช่2
คือ
เดือนที่ผ่านใช่
เดินตอนนี้เดินเข้าไปห้องซ้อม หายใจทุกอย่างคือ
พร้อมกันหมดเลย
1 2 3 4 5
ขอดูพร้อมๆกันเลยได้ไหมคะ
ขอดูพร้อมกันหน่อยได้ไหมคะเป็นกลุ่มกัน
เข้าแบบพร้อมกันเข้าพร้อมๆกันเลย
ใช่ค่ะอ่ะเราโชว์ step
โอเค
5 4 3 2
อ่ะ 1
1 2
1 2
2
3 4
3 4 5
5
ขอเสียงดนตรีค่ะ
พร้อมไหม
อะไรนะคะ
ที่สุด
อะไรนะคะ
ภูมิใจมาก
อยากดูอีกทีเหรอคะ ขออีกทีได้ไหมคะ
One more time อีกรอบหนึ่งไม่เหมือนเดิมแล้วนะ
รบกวน
อย่าเลยค่ะ
มันเป็นเสน่ห์ มันเป็นเสน่ห์
ทุกคน อย่าลืมนะ เริ่มขาขวา
โอเค โอเค
อ่ะ
5 4 3 2
หนึ่งสอง
หนึ่ง สามสี่ห้า
สี่ห้า ได้เวอร์
อะไรนะ
เขาหัวเราะอะไรอ่ะ
ไม่แต่เอาจริงๆคือโปรดิวเซอร์มาดูตอนซ้อมเต้นบอก เต้นพร้อมขึ้นมาเสน่ห์หายหมด
อย่างนั้นเหรอคะ แต่จะบอกว่าโชว์ขนาดนี้แล้วเนี่ย อยากเห็น2002ราตรี X Girly Berry หรือยังคะ
ทำเสียงขนาดนี้
อืม
อันนี้แปลว่ารออยู่ไหมทำไมเสียงมันเบาๆนั่น
ใช่เบาไปอ่ะ